ทึ่งทั่วโลก โบโจเนโกโรทางตะวันออก ตลาดนี้มีของขายทุกอย่าง และมีของที่ได้รับความนิยมที่สุดนั่นก็คือน้ำมัน ที่นี่คือสวรรค์ของน้ำมัน ไม่ว่าจะใช้ค้าขายหรือว่าใช้ในครัวเรือน
มาจากเขาโวโนโจโร่ค่ะ
คาวาโนจอโร่เหรอครับ
ค่ะ
ที่ภูเขาวอนโนโจโรเนี่ยจะมีการเจาะหาน้ำมันเป็นพิเศษเลยทีเดียวล่ะค่ะ
วิธีการหาน้ำมันสุดพิเศษสมกับเป็นแหล่งน้ำมันที่ขึ้นชื่อ ทีมงานจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นโดยทันทีครับ
ทางมันขรุขระเกินกว่าที่รถจะไปได้นะครับ เออจะต้องใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินเท้าต่อครับ
แล้วเราก็เริ่มเดินทางข้ามน้ำข้ามเขาอย่างสมบุกสมบันให้สมกับเป็นเอเชียฮันเตอร์ครับ
โอ้ย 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 โอ้ย
แล้วเราก็พบกับหมู่บ้านเล็กๆ เมื่อเข้าไปยังหมู่บ้านอย่างระมัดระวัง ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้พบกับไซต์ทำงาน ที่ตั้งอยู่ที่ไหล่เขาแห่งนี้ครับ แต่ละคนเดินกันอย่างขวักไขว่ ดูท่าจะยุ่งกันไม่น้อยเลยทีเดียว
คุณคะ
ทำอะไรกันนะครับ
ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่
เออหาน้ำมันครับ
อ๋อ บ่อน้ำมันเหรอคะ
อันใช่แล้วครับ
ดูท่าว่าจะมาถึงจุดหมายแล้วครับ สิ่งที่พุ่งออกมาอย่างไม่ขาดสายนี้ก็คือน้ำมัน แม้มันจะเป็นภาพที่หาชมไม่ได้ในเกาหลี แต่ว่าคนที่นี่กลับคุ้นชินกับมัน
เขาทั้งลูกคือแหล่งน้ำมันนะครับ
มีกี่จุดเหรอคะ
เอ่อพอรวมจุดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ประมาณ ห้าร้อยได้ครับ
คนที่นี่เจาะหาน้ำมันกันมาได้หกสิบกว่าปีแล้ว เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจของหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็เป็นอาชีพที่คอยเลี้ยงชีพของคนที่นี่ก็คงจะไม่ผิดนักนะครับ หากให้พูดถึงประวัติการเจาะหาน้ำมันที่นี่ อินโดนีเซียเป็นเมืองขึ้นของฮอลแลนด์มาสามร้อยปี และมีความสัมพันธ์มานานจนได้รับอิสรภาพ
ที่แห่งนี้ถูกค้นพบตั้งแต่ตอนที่ถูกปกครองโดยฮอลแลนด์นะครับ
พ่อของผมก็เรียนรู้วิธีมาจากคุณปู่ของผม ผมเองก็เห็นแล้วก็เรียนรู้มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะครับ เราสืบต่อกันมาหลายรุ่นแล้ว
การขุดหาน้ำมันของที่นี่ใช้วิธีดั้งเดิมทุกขั้นตอน ขั้นแรกก็คือ การใช้เครื่องเจาะพื้นดินลึกลงไป สี่ร้อย เมตร เพื่อหาน้ำมัน น้ำมันที่ออกมา จะผสมทั้งน้ำสะอาดและน้ำดินแดง การกลั่นครั้งแรกเป็นการแยกน้ำมันตามกฎน้ำมันลอยเหนือน้ำ และกลั่นอีกครั้งเพื่อแยกสิ่งเล็กๆที่เจือปนออกมา
เดี๋ยวมันก็แยกจากกันนะครับ
เมื่อผ่านขั้นตอนการกลั่นครบสองครั้งก็จะได้น้ำมันบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ นั่นก็คือการต้มน้ำมันดิบด้วยความร้อนสูงนานสามชั่วโมง เพื่อให้ได้น้ำมันที่สะอาดและคุณภาพดี
ต้องสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ
เมื่อทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็จะได้น้ำมันที่เอาไว้สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันสักทีหนึ่งนะครับ
ลิตรหนึ่งมันถูกกว่าน้ำมันอื่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มันมีราคาถูก ส่วนใหญ่จึงนำไปใช้กับพวกรถบรรทุก
ตั้งแต่น้ำมันดิบจนถึงการกลั่น ต่างใช้วิธีดั้งเดิมด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของคนงานซึ่งมันได้หายไปแล้วกว่าสิบปีและมีที่นี่ที่เดียวที่ยังคงรักษาเอาไว้อยู่
ที่ยังใช้วิธีดั้งเดิมในประเทศก็มีแค่ที่นี่ที่เดียวครับ
และนั่นทำให้พวกเขาเผชิญกับอันตรายอยู่เสมอครับ
เอาระวังหน่อยสิเอาระวังหน่อย ระวังนะพื้นมันลื่นนะ เดินช้าๆ
หากประมาทเพียงเล็กน้อยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วเราก็เจอกับชายคนหนึ่งที่ดูเร่งรีบน่าดูครับ
น้ำมันล้นมาแล้ว มาเร็ว
รถไฟไหม
โอ้ยเร็วๆเลย
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วหน่อย
หากช้าอีกนิดคงเกิดเรื่องใหญ่แน่นอน พวกเขาต้องคอยเช็คไฟที่ดับลงเนื่องจากแถบนี้เต็มไปด้วยน้ำมัน เพราะเชื้อไฟเพียงเล็กน้อยอาจเกิดภูเขาไฟระเบิดได้
ขั้นตอนที่อันตรายที่สุดก็คือ การที่จุดไฟเอาไว้สำหรับกลั่นน้ำมัน เพราะว่าหากไฟแรงไปจะทำให้ระเบิดได้นะครับ เราจึงต้องคอยจับตาดูไฟอยู่เสมอเลยครับ
อันตรายไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับ เมื่อต้มน้ำมันดิบ ก็จะก่อให้เกิดแก๊สพิษซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจ การที่พวกเขาต้องทำงานนี้โดยไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันก็ยิ่งทำให้เหนื่อยขึ้นไปอีก แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็จะเลิกทำไม่ได้ คุณอากุสทำงานนี้มาสิบสองปี เขาใช้หมวกกันน็อกมาป้องกันถือว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันที่ทันสมัยที่สุดแต่แล้วทันใดนั้น
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
อยู่ๆเปลวไฟก็ทะลักออกมาใส่ทีมงานอย่างจัง
โอ้ โอ้
เป็นไงบ้างครับ
ทำไมคะ
โอ้
ความรุนแรงของแก๊สคงยากจะหยุดการสำลักได้
โอ้ โอ้
ไงคะ
โอ้ เมื่อกี้ผม เผลอสูดแก๊สเข้าไปเต็มๆเลย โอ้แก๊สที่นี่ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับไอความร้อนก็มีแต่แก๊สพิษทั้งนั้น ผมเผลอสูดไปครั้งเดียวเอง
ใส่หมวกกันน็อกแล้วเออจะไม่ได้กลิ่นแก๊สเหรอคะ
ใช่ครับก็ไม่เชิงอ่ะมันก็มีบ้างแหละครับ
อ๋อก็มีบ้าง
ครับครับ
ตอนนี้สุขภาพคุณเป็นยังไงบ้างคะ
หลายวันก่อนหมอบอกว่าปอดเออ
ปอดเหรอ
ปอดแย่ลงแล้วก็เป็นหอบ
ทั้งแก๊สพิษและน้ำที่ปนมากับน้ำมันดิบนั้นต่างปนเปื้อนและไม่เป็นมิตรต่อสุขภาพ นั่นทำให้ใครก็ตามที่มาที่นี่ต่างก็ต้องเจ็บป่วยกันไปตามๆกัน คุณอากุสถอดหมวกกันน็อกเมื่อถึงเวลาพักจากการกลั่นน้ำมัน
ถอดหมวกออกแล้วเหรอครับ
ได้พักสักนิดก็ยังดีครับ สดชื่นดี
น้ำมันที่พวกเขาได้มาหลังจากฟันฝ่าทั้งคราบน้ำมันและแก๊สพิษมาทั้งวัน จะถูกส่งขายไปทั่วอินโดนีเซีย เนื่องจากมันเป็นงานที่เหนื่อยและอันตรายจึงทำให้มีรายได้สูงกว่าอาชีพอื่นถึงสองเท่า
มันทักยากและเหนื่อยกว่าอาชีพอื่นและได้เงินเยอะกว่าครับเดือนละสามล้านยูโรเปียครับ
นี่ ที่ตักไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เออรีบเอามาเลยเร็วเข้าเร็ว
ได้
นี่ ที่ตักไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เออรีบเอามาเลยเร็วเข้าเร็ว
ได้ เอารับ
อ้าวเฮ้ย ทำไมต้องโยนด้วยเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โยนมาทำไม
น้ำมันแค่หยดเดียวก็ถือว่าเป็นเงิน พวกเขาจึงต้องเทน้ำมันกันอย่างระมัดระวัง
ระวังหน่อยอย่าให้น้ำมันหกใช่นะ
พวกเขาต้องใช้สมาธิอย่างมากในขั้นตอนนี้ครับ แต่ทว่าเมื่อมองไปรอบๆเราก็เห็นผู้สูงอายุอยู่กันอย่างประปราย เขาคนนี้คือนักเจาะน้ำมันที่มีประสบการณ์ยาวนานถึงห้าสิบปี
พอจบประถมผมก็เริ่มมาทำงานที่นี่เลยนะครับ นี่ก็ผ่านมาห้าสิบปีแล้วล่ะครับเนี่ย
แล้ววันนี้ก็มีแขกคนพิเศษมาเยี่ยมคุณตาถึงไซต์งาน
ฉันเป็นเมียเขาค่ะ
อืม
พอดีฉันน่ะจะมาเอา
น้ำมัน
น้ำมันค่ะ
อ้าว
เอาให้เต็มๆนะ
แน่นอนแหมไม่ต้องห่วงแล้วโธ่
นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความคุ้มค่าที่ได้ทำงานนี้ เพราะพวกเขาสามารถใช้น้ำมันได้ตามต้องการซึ่งเป็นอภิสิทธิ์พิเศษ
เอาอีกหน่อย
ยังไงก็ได้ใช้แบบฟรีๆอยู่แล้วอย่าโลภไปหน่อยเลยนะไว้มาเอาอีกเมื่อไหร่ก็ได้นี่ฮะ
อ๋อ <laughs> ก็มันขี้เกียจนี่
แหม
<laughs>
<laughs> เอาละเต็มแล้ว อ่าเอาไปได้นะครับเอาละนี่ผมไม่ฟรีๆนะเนี่ยถ้าไปที่อื่นคุณจะต้องเสียเงินซื้อนะจะบอกให้ ระวังหน่อยยายเอ้ย
จ้าไม่ต้องห่วงหรอก
แหม
อืมอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ย
อืมอืม มันคือสมบัติที่ตกทอดมานะครับเราถึงอยู่ก็ยังมีความสุขได้แบบนี้ยังไงล่ะครับ
บ่ายวันนั้น
เสร็จหรือยัง
ต้องทำอีกหน่อยครับยังไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ฉันจะไปกินข้าวนะไปกินกันก่อนเถอะไป
ได้เลยได้เลย
ที่นี่เต็มไปด้วยน้ำมันและน้ำปนเปื้อนที่ออกมาจากน้ำมันดิบ แต่ก็ยังดีครับที่พวกเขาสามารถใช้ล้างมือได้
ทุกคนทุกคน
เออ
มากินข้าวกันก่อนเร็ว
แม้มือพวกเขาจะมีคราบน้ำมันที่ล้างไม่ออกแต่ทุกคนก็กินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย
มีเวลาก็จะมากินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะนะครับ คือ เวลาไฟดับก็ต้องติดใหม่ไฟแรงก็ต้องลดไฟไม่มีหยุดหรอกครับ
ตรงนี้ลมเย็นดีจริงๆนะเนี่ย
ช่วงพักหลังอาหารคือเวลาแห่งความสุขของพวกเขา ได้เวลาเริ่มงานช่วงบ่าย เราพบกับไซต์งานอีกที่อยู่ข้างๆทว่าภาพที่เห็นนั้นดูแปลกตาครับ มองเผินๆแล้วเหมือนการฝึกร่างกาย นี่กำลังเจาะน้ำมันแน่นะครับ
คือน้ำมันที่นี่น้อยกว่านะครับ เร่งมือหน่อยแล้วแล้วเหรอ
รู้แล้ว
นี่คือสถานที่ขุดเจาะน้ำมันเพียงแห่งเดียวของที่นี่ที่ใช้แรงงานคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีนั้นก็ง่ายมากครับ เพียงแค่ช่วยกันดึงสายลวดที่เชื่อมต่อกับเครื่องขุดเจาะให้ไปไกลประมาณ เก้าสิบ เมตร จากนั้นก็ตามด้วยวิธีปกติ พูดง่ายๆก็คือเป็นการเจาะน้ำมันที่ใช้แรงงานคนแทนที่จะเป็นเครื่องจักร นั่นทำให้น้ำมันที่ได้มีปริมาณน้อย หากต้องการได้น้ำมันมากๆก็มีวิธีเดียวคือต้องวิ่งกันต่อไปครับ
เราต้องทำแบบนี้กันวันละร้อยหนเลยล่ะครับ
อ่าซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ขวา
แต่ก่อนก็ทำแบบนี้แหละครับเหนื่อยแค่ไหนก็คิดดูเอาเอง
ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ก็กำลังช่วยกันขุดเจาะบ่อน้ำมันแห่งใหม่ ที่แห่งนี้ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตาทำงานโดยใช้แรงและใช้ประสบการณ์
บ่อเดิมมันถูกปิด เราก็เลยมาเจาะบ่อใหม่กันนะครับที่ตรงนี้
ค่ะ เออพอเจาะแล้วบ่อนี้จะเป็นของใครเหรอคะ
จะเป็นของส่วนรวมนะครับ
ของทุกคนครับ
เป็นของทุกคนครับ
ที่นี่มีบ่อน้ำมันเพียงร้อยบ่อที่เจาะได้ส่วนที่เหลือถ้าไม่ถูกปิดก็ไม่มีใครใช้ แต่เมื่อนำอุปกรณ์จากบ่อเก่ามาติดตรงที่ใหม่ที่นี่ก็จะเป็นของทุกคน แม้จะมีน้ำมันไม่มากแต่ก็จะมีพอให้เก็บ พวกเขาจึงต้องลาบ่อเก่าไปสักพักหนึ่งก่อนครับ
ได้ติดตั้งเครื่องเจาะบ่อใหม่เรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
อืม ก็ดีครับ
ยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ
มีความสุขมากเลยครับ
นี่นะครับผลจากความพยายามนะครับ
อ่า
ค่ะ
เขาลูกนี้เต็มไปด้วยบ่อน้ำมันและคนที่อยากมีบ่อน้ำมันต่างก็มาที่นี่ เวลาบ่ายแก่ๆชายคนหนึ่งก็ได้มาเก็บน้ำมันที่หลงเหลืออยู่ครับ
คุณทำอะไรอยู่เหรอคะ
มาแยกน้ำมันที่ไหลมากับน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณอาลปินมีอาชีพเก็บกากน้ำมันดิบไปส่งให้กับบ่อน้ำมัน
มันสกปรกนะระวังด้วย
ครับผมจะระวังไว้ครับ
ถ้าลื่นไปต้องแย่แน่เลยนะ
นะครับครับครับ
ระวังระวังระวัง
เข้าใจแล้วครับ
ดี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 
คือผมเคยลื่นล้มครั้งหนึ่งตอนฤดูฝนจนทำเอาเป็นโรคผิวหนังคันขยเยอไม่หยุดเลยล่ะครับ <laughs>
ตอนที่เขาเริ่มงานครั้งแรกนั้นเขาต้องเจ็บป่วยทั้งโรคเล็กน้อยไปจนถึงโรคร้ายแรง แต่พอทำไปได้ห้าปีก็เหมือนร่างกายได้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
คือชาวบ้านที่นี่ต่างมีบ่อน้ำมันเป็นของตัวเองเพราะว่าพวกเขาได้รับตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลยนะครับ ส่วนเอ่อผมเนี่ยเพิ่งย้ายมาครับ อยู่ที่นี่ได้ไม่กี่ปีเอง ก็เลยไม่มีบ่อของตัวเอง
แม้สภาพแวดล้อมจะเลวร้ายแต่เขาก็มุ่งมั่นทำตามความฝันจึงทำให้มีลูกค้าขาประจำ
เอาน้ำมันมาส่งครับ
วันนี้โชคดีครับ ทำให้เขาได้น้ำมันมากกว่าปกติอีกด้วย รายได้วันนี้ตีเป็นเงิน สองหมื่นสามพัน วอนแค่นี้ก็ทำให้เขาเลิกงานได้อย่างสบายใจแล้ว
ถึงคนอื่นจะดูว่าเป็นแค่กากน้ำมันก็ตามนะ แต่มันขายเป็นเงินได้นะครับ
เสร็จแล้วครับ ในเวลากลับไปที่บ้านแล้วล่ะครับ
ต่อให้ต้องทำงานเหนื่อยแค่ไหนแต่คุณอาลาปินก็มียาคลายความเหนื่อยล้านั่นคือบ้านที่แม้จะไม่มีของครบครันแต่คนในครอบครัวต่างอยู่กันพร้อมหน้า
กลับมาแล้วเหรอ
อืมกลับแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งคู่แต่งงานหลังจากคบหามานานและมีโซ่ทองคล้องใจหน้าตาน่ารักอยู่หลายคน ตั้งแต่ลูกคนโตจนถึงคนเล็กต่างเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเขา
มีลูกเยอะจังเลยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ทั้งหมดก็เก้าคนแล้วล่ะครับ คนที่สองกับสามอยู่ไหนนะ
ไปข้างนอกอ่ะ
เอาไปเล่นกันอยู่เหรอ
ใช่
ลูกทั้งสองของเขาไปอยู่กันที่เพิงกระท่อมที่สร้างไว้สำหรับพักผ่อน ที่แห่งนี้เด็กๆจะพากันมาเล่นสนุกหลังจากกลับมาจากโรงเรียน
ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
เก็บยางฮะ
งั้นเหรอ
ราวกับรู้ว่าพ่อต้องทำงานอย่างหนัก พวกเขาจึงพากันออกมาช่วย ช่างน่าชื่นชมจริงๆครับ
เอาไปขายได้ครับ
แม้มือน้อยๆจะเก็บยางมะตอยไม่ได้มาก แต่มันก็ทำให้รายได้เพิ่มขึ้น
หนึ่งกิโลก็ได้เจ็ดร้อยรูเปียครับ
ไม่นานกระสอบที่ว่างเปล่าก็เต็มไปด้วยยาง ทั้งคู่เป็นลูกคนโตจึงแทบไม่มีเวลาเล่นกับพ่อเมื่อเทียบกับคนน้อง แต่เวลานี้ พวกเขาต่างสนุกที่ได้มาช่วยพ่อของเขา พวกเขาจะนำยางที่รวบรวมได้ในหนึ่งเดือนไปขายกับพ่อ และก็เป็นโอกาสที่จะได้ออกไปข้างนอกกับพ่อของเขาด้วย
โหเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวต่างมารวมตัวกันเพื่อทานมื้อเย็น สมกับที่เป็นครอบครัวใหญ่ สิ่งที่บ้านนี้มีเหลือใช้ก็คงหนีไม่พ้น น้ำมันนั่นเองแหละครับ
แม่ แม่จ๋าหนูหิวข้าวแล้ว
น้ำมันมันทั้งถูก แล้วก็สะดวกด้วยอะค่ะ
แม้จะไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ทุกคนก็สามารถมองพ่อของพวกเขาทำงาน อีกทั้งยังมีน้ำมันใช้กันอย่างจุใจได้อีกด้วย แม้งานเจาะน้ำมันจะลำบากกว่าการทำเกษตรกรรมในสมัยก่อน แต่ว่าอย่างน้อยอาชีพนี้ก็ทำให้ทุกคนในครอบครัวได้มาทานมื้อเย็น แล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน
น้ำเหลืออีกไม่มากแล้ว นี่แบ่งๆกันกินนะลูกนะเอา
ครับ
ค่ะค่อยๆกินนะ
แม้ต้องเดินไปไกลถึงสามกิโลจึงจะมีแหล่งน้ำสะอาดให้ดื่มกิน แต่เด็กๆต่างแบ่งปันและดื่มน้ำกันอย่างประหยัด ถือว่าเป็นมื้อเย็น
หอมมาก
ที่แสนสุขอีกวันเลยทีเดียว
แม้บ้านเราจะไม่ได้มีพร้อมทุกอย่าง แต่พ่อของเราก็ทำงานอย่างหนัก ขอแค่ทุกคนในบ้าน เอ่อ ได้อยู่กันพร้อมหน้าแบบเนี้ย ก็มีความสุขมากแล้ว
ต่อไปผมก็จะตั้งใจทำงานนี้ให้มากขึ้นไปอีกนะครับ ผมจะต้องพยายามทำเพื่อให้ความฝันของลูกๆผมทุกคนเป็นจริงให้ได้เลยครับ